เดี๋ยวเขาจะเอารถที่เธออยากได้ที่เมื่อคืนเธอบอกว่าเห็นคนใน Facebook ใน TikTok ขี่อยู่ใช่ไหม BM R9T อ่ะ
จริงเหรอ เรามีด้วยเหรอ
นี่เขามีมาแล้วนี่อ่ะมาแล้วนี่ไง
ไม่เคยเห็นเลย
ที่เธอบอกว่าผู้หญิงขี่โคตรเท่อ่ะ
เหรอ
ขี่ไม่ดูไม่เหมือนใครดีใช่ปะ
แล้วเขาขี่ได้ไหม
เนี่ยเธอดูดิมาแล้วเนี่ย
ขี่ก็ได้ไหมล่ะ
มาสวยปะล่ะ
สวยมาก
ที่ได้เห็นใน TikTok อะสีเทาแต่นี่สีดำเป็นไง
ใช่ ว้าวมากดำงามค่ะ
เนี่ยเพิ่งล้างเสร็จเลยเนี่ยน้ำยาควันควนขึ้นเลยสวยป่ะ
สวยมาก
เอาลองเข้ามาดิ อยากจะเป็นเน็ตไอดอลเขาอ๋อ
อ๋อเอ็มอยู่
ถ้าอยากเป็นเน็ตไอดอลเขาก็ต้องนี่ขี่
ไป
R9T แบบนี้นะ
ได้ไหม
นี่
โอ้โห
สวยป่ะ เธอดูนี่ ดูไหม 3,000 กิโล
3,000 โห น้อยมาก
ใช่ 3,000 กิโลแท้และราคาถูกด้วยพี่จัดให้โปรโมชั่น
BM ด้วยนะ
แต่ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อ เดี๋ยวพี่จะให้เธอขี่ก่อนเย็นนี้ เธอดูนี่ตัวนี้เป็นโช้ค upside down แล้วด้วยนะหัวกลับ
อ๋อ
นี่ ไม่กริบกริบ 3,000 กิโลสวยไหม
สวยมาก BM ด้วยนะ
จัดให้เลยแค่เธอบอกว่าสุดยอดพี่ก็จัดให้แล้วแล้วเธอมาดูนี่ดิทะเบียน
เออ ไม่ได้มองทะเบียนเลย
ตอง7สวยเปล่า
ว้า แถมไปเลย
ทะเบียนตอง7ถ้าใครราคาไม่ต่อเลยอะผมให้ทะเบียนตอง7เลยก็ได้
อ๋อ
ทะเบียนตอง7นี้ซื้อขายกันอยู่ 40,000 ถึง 45,000 R9T สภาพสวยแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุเลยสวยๆกิ๊บๆถามคนล้างได้เบนซ์เป็นไงตอนนี้สวยไหม
ทะเบียนสวยด้วยนะ
ไม่วันนี้หาไม่ได้แล้ว
ใช่ปะสวยมากนะน่าขี่นะ ใครสนใจเธอรู้เปล่าราคา เอาที่สวยเลยนะ
ให้เดา
429,000 บาทเท่านั้น
มาก
พร้อมทะเบียนตอง7
เมื่อกี้จะเดามา700,000ด้วย
เฮ้ยเธอออกใหม่เป็นล้าน ใหม่ 3,000 โล R9T สวยๆสภาพแบบนี้เครื่อง 1,200 หูงานไอทีนะเพื่อน
ทะเบียนตองด้วย
ทะเบียนตอง7 429,000 บาทเท่านั้นใครไม่ต่อราคาเราให้ทะเบียนไปเลยนะสภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้วแล้วถ้าหารอยตำหนิได้หรือว่ารอยแบบว่าล้มรอยชนได้เอาตังค์มาคืนได้เลยนะ
ไม่มีเลยมองที่ราคา
เราเอาตังค์คืนให้เลยนะแต่เราไม่ให้รถคืนเราเล่น โทรเบอร์
089-911-4064 ค่ะ
นาทีคันนี้อย่าให้ผิดหวังนะครับสวยมากเลยเบงกามย่า อ้าวไอ้นั่นมาเบงกามด้วยเลยอ่ะเบงกาม
กระดูกเดินได้